สวัสดีค่ะ สมาชิกกบขในสังกัดสพฐและผู้ชมรายการทุกท่าน ดิฉัน นิทการวีระจินดาพัฒน์จากกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการกบขใกล้ครู ที่จะนำความรู้การเงิน การลงทุน เหตุและสิทธิ์สำหรับสมาชิกกบขมาบอกเล่ากันค่ะ วันนี้ทุกท่านจะได้พบกับหัวข้อ สิทธิพิเศษและ จี พี เอฟ Point อีกหนึ่งภารกิจหลักสำคัญของกบข นั่นคือการจัดหาสวัสดิการ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ สร้างความสุขให้กับสมาชิกกบขค่ะ ซึ่งในปัจจุบันมีสวัสดิการให้เลือกมากมาย วันนี้คุณกมลทัศน์หันตระวงศ์ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายสวัสดิการและ ซี อาร์ เอ็ม กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเมนูสิทธิพิเศษและ จี พี เอฟ Point เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับสมาชิกกบขในสังกัดสพฐและผู้ชมรายการทุกท่าน วันนี้กบขจะมาบอกเล่าเมนู สิทธิพิเศษและบริการใหม่ จี พี เอฟ Point โดยสมาชิกสามารถเข้าใช้บริการได้ผ่าน My จี พี เอฟ Application ไลน์ กบข โดยมีสิทธิพิเศษมากมายรายละเอียดดังนี้ครับ สมาชิกเข้ามาที่ My จี พี เอฟ Application ไลน์ กบข เมนูสิทธิพิเศษและ จี พี เอฟ Point โดยสิทธิพิเศษจะถูกแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา เริ่มที่เมนูแนะนำครับ จะเป็นสิทธิพิเศษที่มาใหม่ หรือสิทธิพิเศษที่แนะนำให้กับสมาชิกกบขครับ ถัดไปจะเป็นหมวดอาหารและเครื่องดื่ม เป็นส่วนลดจากพันธมิตรสวัสดิการที่ให้บริการเกี่ยวกับร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม เช่น ส่วนลดเครื่องดื่มตู้เต่าบิน น้ำแร่ออร่า น้ำผลไม้ทิปโก้ และร้านอาหารต่างๆ และหมวดถัดไปครับ หมวดไลฟ์สไตล์ เช่น ส่วนลดร้านหนังสือนายอิน ส่วนลดร้านหนังสือ ซี เอ็ด ส่วนลดชุดข้าราชการ รวมถึงส่วนลดการเปลี่ยนยางต่างๆด้วยครับ สำหรับสมาชิกที่ชอบท่องเที่ยวหรือชอบเดินทาง หมวดนี้เลยครับ หมวดท่องเที่ยวและเดินทาง เช่น ส่วนลดสายการบิน ส่วนลดที่พัก ส่วนลดโรงแรม สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และด้านการเงินเราก็มีเช่นกันครับ หมวดการเงินครับ เป็นดอกเบี้ยพิเศษครับ ที่สมาชิกสามารถกดรับสิทธิ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่ออเนกประสงค์ หรือสมาชิกสามารถรวมหนี้ไว้ที่เดียวก็ทำได้เช่นกันครับ หมวดประกันครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์ชั้นหนึ่ง พรบ ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ ประกันสุขภาพ ประกันบำนาญ สมาชิกจะได้รับอัตราเบี้ยประกันพิเศษครับ และหมวดสุดท้ายครับ หมวดโปรทั่วไทย เป็นหมวดที่สมาชิกสามารถค้นหาสิทธิพิเศษได้แบบรายจังหวัด ครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด วิธีการรับสิทธิ์ สมาชิกเลือกสิทธิพิเศษที่ต้องการ จากนั้นกดยอมรับรายละเอียดและเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ กดรับสิทธิพิเศษ สมาชิกแสดงบัตรสมาชิกดิจิทัล หรือโค้ดส่วนลดให้กับร้านค้าได้เลยครับ โดยสมาชิกต้องกดรับสิทธิ์เมื่ออยู่ที่ร้านค้าและต้องการใช้สิทธิ์เท่านั้นนะครับ และสำหรับสิทธิพิเศษที่กบขเลือกสรรมาให้กับสมาชิกกบขในสังกัดสพฐในวันนี้คือ สิทธิพิเศษ ส่วนลดผลิตภัณฑ์ซัมซุง ส่วนลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าและโทรศัพท์มือถือซัมซุงตามรุ่นที่กำหนด ส่วนลดสินค้าจากราคาปกติ วิธีการรับสิทธิ์ สมาชิกกดรับสิทธิ์ผ่าน MyGPF Application ระบบจะเชื่อมไปยัง e-store เพื่อให้สมาชิกเลือกซื้อสินค้า ระยะเวลารับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริการใหม่ จี พี เอฟ Point ภายใต้คอนเซปต์ ยิ่งสะสม ยิ่งได้ ยิ่งใกล้ชิด จี พี เอฟ Point คือการที่สมาชิกเข้าร่วมทำกิจกรรม หรือใช้บริการต่างๆของกบข เช่น ทำแบบสอบถาม เรียนหลักสูตรออนไลน์ เพื่อสะสมแต้มและนำไปแลกของรางวัล หรือสิทธิประโยชน์ที่กบขเป็นผู้กำหนด ของรางวัลจะถูกแบ่งออกเป็นของพรีเมียมและโค้ดส่วนลด โดยสมาชิกกบขสามารถเข้าใช้งาน จี พี เอฟ Point เพื่อร่วมทำกิจกรรม สะสมแต้ม เช็คประวัติ แลกของรางวัล ผ่าน ไลน์ กบข หรือ MyGPF Application ครับ
สมาชิกกบขในสังกัดสพฐที่ร่วมสนุกในเดือนกันยายน เรามาดูคำเฉลยกันค่ะ จากคำถามที่ว่า พรบกบขกำหนดให้ลงทุนในสินทรัพย์มั่นคงสูงไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่คำตอบก็คือกไก่ค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สมาชิกที่ร่วมสนุกตอบคำถามทางไลน์กบข สิบสี่ ท่านแรกที่ตอบคำถามถูกต้อง จะได้รับกระเป๋าพกเดินทางกบขจำนวน สิบสี่ รางวัล ที่ขึ้นหน้าจออยู่ขณะนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทางกบขจะทำการโทรติดต่อสมาชิก เพื่อสอบถามข้อมูลในการจัดส่งของรางวัลต่อไปค่ะ และสำหรับวันนี้กบขมีกิจกรรมให้ผู้รับชมรายการได้ร่วมสนุกตอบคำถามเช่นเคย เพื่อลุ้นรับทำได้กบขจำนวน ยี่สิบ รางวัล เพียงตอบคำถามที่ว่า สมาชิกจะสะสม จี พี เอฟ Point ได้ที่ภารกิจใดบ้างกไก่ แบบสอบถาม และ จี พี เอฟ e-learning หรือขอไข่ดูยอดเงินที่เมนูบัญชีของฉันค่ะสมาชิกเข้าไปตอบคำถามที่ไลน์กบข พิมพ์กบขใกล้ครู ตามด้วยคำตอบ พร้อมชื่อ นามสกุล และเบอร์ติดต่อกลับ กบขจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในเดือนถัดไป ของรางวัลพิเศษแบบนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ หลังจบรายการรีบเข้าไปตอบคำถามกันได้เลยค่ะ กบขใกล้ครูตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ห้ามพลาดนะคะ พบกันทุกวันพุธสุดท้ายของเดือน ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ